สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพนนะครับ กับช่อง POPofPatriot ครับผม มาฮะ เรามีเพลงอีกหนึ่งเพลงมาให้ได้ดูกันนะฮะ comeback ใหม่ของ Twice นั่นเองนะครับผม รู้สึกว่า lately นะ ช่วงนี้ Twice เห็น Twice ค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะฮะ ถึงแม้ว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการ comeback จริงจังหลังจาก Alcohol Free ใช่ไหม ซึ่งก็สักพักหนึ่งแล้วแหละเนาะ แต่ว่าด้วยความที่ The Feels เนี่ยก็เพิ่ง release ออกมา แต่ว่าอย่าง The Feels ก็ไม่ค่อยได้มีการโปรโมทอะไรมากมาย นอกจากไปออกรายการฝรั่งเนาะ มันก็เพราะว่ามันก็เป็นแบบว่าเพลงภาษาอังกฤษ ซิงเกิลครั้งแรกที่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ซึ่งก็จริงๆก็อยู่ในอัลบั้มของ เพลงนี้ด้วยก็คือ Formula of Love ถูกไหมอัลบั้มชื่ออัลบั้มแล้วก็เพลงนี้ชื่อว่า Scientist นะครับผมก็ถือว่าเป็น comeback จริงจังหลังจาก Alcohol Free ครั้งแรกก็ครั้งนี้ปีนี้ก็มีแค่ 2 ครั้งเองมั้งถ้าเกิดไม่นับ The Feels นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ จริงๆเขาออกมาตั้งแต่เมื่อวานแหละแต่เราเพิ่งมีโอกาสเพิ่งมีเวลาว่างมานั่งดูนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอ้ย รอบนี้เหมือนใน teaser เห็นว่ามีจองยอนใช่ปะน่าจะใช่ ถ้าเกิดเราจำไม่ผิดเราเหมือนเราเห็นจองยอนใน teaser ไปดูกันเลยดีกว่า 3 2 1 Scientist
Yeah. 왜 자꾸 날 연구해? 아인슈타인도 아니고
ไอน์สไตน์ สวยจัง
왜 그렇 게 각을 재 사인 코사인도 아니고 밀고 당기는 게 내 스타일은 또 아니고 알아보다 말 거면 눈에 밟히지 마 좀 제발.
นี่ไงจองยอน โอ้ยชอบตรงนี้
넌 생각이 많아
โห ซานะ
문 제야 문제
แบบ ผมสีนี้ดีมาก เอ้ย
머릿속만 들여다보면 뭐해 같을 시간 에 땀낼 시간에
อ๋อลงมา จิววีแม่งโคตรเจ้าหญิงอ่ะ
I ain't a science, don't need no license.
เออ เพลงแบบสดใสมาก เฮ้ยทำไม vibe ของเพลงทำให้เรานึกถึง Twice สมัยแรก ๆ เลยเนาะ
So serious. 맘이 가는 대로 맘이 시킨 대로
ชอบเสียงจีโฮมากเลยอะ
그래 뭘 알아놨어 그동안 나에 대해
โอ้
다
ขอตรงเมื่อกี้อีกรอบ
그동안 나에 대해
ชอบอะชอบเสียง
What's the next class?
The next class เฮ้ย มีนาได้ลองเยอะ มีนาวะมีนา เฮ้ยเหมือนแบบชุดซูเปอร์ฮีโร่
생각이 많아 문제야 문제 머릿속만 들여다보면 뭐해
เฮ้ยท่าเต้นแบบ
시간에
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้
시간에
อ้าวดายอนน่ารักมาก โอ้ยดายอนลุคนี้น่ารักมาก
Don't need no license. 머릿속 메고 고민할 수 minus Don't try to
เพลงแบบมีความ
why so serious.
สวยจังวะ
맘이 시킨 대로 What you waiting for? You got a crush on me. You got a
โอ้ยคิ้ว
사랑관에서
คิ้วมากเลย
무슨 소용 있어 useless. 이런 반사간
เอ้ย
보다 불 던져
เอ้ยอยู่ดีๆก็เปลี่ยนโทน
서툰데 멋지네. 거침없이 rush got a crush on me.
Crush on me.
재미있는 걸 넌 왜 몰라?
โห มีความฮาโลวีนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
왜 몰라? 난 사랑 빠진
ออกเป็นแบบ scientist สปีเฟื่องเงี้ยเหรอ
딱 하나만 아는 바보 된 것처럼 Love ain't no science, need no license. 연구해봐.
เนี่ยเพลงนี้มีนะเด่นมากเลยอะ
Love ain't no science, need no
โอซานะโคตรสวยอะ my god สวยขึ้นทุกวี่ทุกวัน
What you waiting for? Love ain't a science, don't need no license. 머릿속 내고
เพลงฟังสบายมาก
Don't try to be a genius.
ใส่ความสดใส ความแบบโอ้ effortlessly cute beautiful
What you waiting for?
โอ้ยชอบท่าเต้นตรงเนี้ยเฮ้ย dance break ตรงนี้ดีจัง เอ้ยท่าน่ารักหนอเพลงนี้ โอ้ยได้ยอนสวยมากเลยอะลุคเมื่อกี้คือแบบคลาสสิกมาก ฟังสบาย เน้นความฟังสบาย ความสดใสน่ารักนะฮะ มันให้ vibe ที่เรานึกถึงช่วงแรก ๆของ Twice เลยอะคือไม่ต้องมีอะไรมากมาย ความแซบอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างหายไปนะฮะ ไม่เหมือนบทไม่มีความบทบทแบบตอน alcohol free เท่าไหร่นะอันนี้ก็จะเน้นความสดใสความน่ารักนะฮะ ทุกอย่างเป็นสีชมพูเนาะเพลงน่ารักมาก เหมาะกับการขับรถอะเพลงเนี้ยแบบฟังสบายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่ารักมากจีโชคือเสียงดีมากชอบเนื้อเสียงจีโฮมากๆเลยอะทุกลุคที่ออกมาเนี่ยคือดีมากเลยจ้ะตอนโปรโมทอันนี้ก็น่าจะยัง hiatus อยู่เนาะสำหรับจองยอนเนาะน่าจะออกมาแค่ใน MV เมื่อกี้ตอนเต้นก็เหมือนไม่เห็นปะไม่แน่ใจ Once ทุกคนคิดยังไงบ้างกับเพลงนี้ อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรใหม่ๆกลับมาเจอกันอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย